สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ถึงเวลารถมาแล้วนะคะ ก็เตรียมนะคะไปส่งของนะคะสวแพ็คของวันนี้ก็แอดมินแอนนะคะ บอกสวว่าแพ็คของไม่เยอะนะคะ วันนี้เดี๋ยวปุ๊ก็จะเอาไปส่งเนาะเตรียมรถมาแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปส่งของกันนะคะ ไปขนป่ะย่าคนมา
แล้ว
ไป
อะไรนะ
อันนี้ลูกสาวฝากมาว่าให้ปุ๊พี่เสือกับพี่ปุ๊ก็สั่น
ยืนตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นแหละเขาจะให้เขาจะเอามุมนี้
จะ
นี่นะคะ
มันไกลไปพูดเดินหน้ามาอีก
อ้าวเดี๋ยวเด้อ
นะก่อนที่จะขนของนะเพื่อไปส่งนะก็ขอโอกาสนี้นะ ขอพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมนะ
การขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอก
จาก จากคุณอะไรปุ๊จำได้หรือเปล่า
จำได้ไหม
เขาเขียนไว้อยู่ไหมบนกล่องอะ
ของป้าดานะเอาไปแล้ว
ภาษาอังกฤษอ่ะ
พอดีลูกสาวฝากว่าให้พี่ปุ๊พี่เสือป้าดาสามคนคอลลาเจนคนละกล่อง
ประดาไปแล้วป่ะ
อืม
นะครับจากคุณ NK Channel นะครับผมนะฮะ
NK Channel
ได้รับแล้วนะฮะคอลลาเจนนะฮะคนละหนึ่งกล่องนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะแล้วก็ของพี่เสือก็มีนะน้ำปลาร้าอีกนะฮะสิบสองขวดนะฮะจากคุณกรองแก้วนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะขนไปเลยนะ
กองแก้ว
เอาไปเลย
ฮะ
ก็ได้รับไป
ใช่ไหม
ขอบพระคุณนะครับ
แล้วนะคะ ของปุ๊ก็หกขวดก็รับไปแล้วกินหมดแล้ว
อืม
จากคุณแม่
กองแก้ว
สมัย อ่าวางไว้
พี่เสือนะยังไม่ได้เอาไปใช่ไหม
ยังบ่ได้เอาไป
ไปพร้อมกัน ไปวันนี้เลยใช่ไหม
แม่นแล้ว
แล้วก็ของมีของแอนของประดาด้วยนะ ดูสิในไลน์เห็นบ่ก็อันนั้นก็มาพร้อมกันเลย
ยังไม่ได้ดูนะไลน์แต่ว่ารู้ว่าเป็นของคุณกรองแก้ว
อ๋อ วันนั้นน่ะบอกที่ป้าบอกนะบอก
เออที่ป้าบอกนะ
ยังไม่รู้แอร์ยังไม่จัด ป้าบอกเฉย
การแพ็คน้ำปลาร้าวันนี้นะ ก็เป็นฝีมือของสามสระอานะฮะ วารีพงสุดาอินทิรานะครับ
ๆฝาก
ถ้ามีความผิดพลาดประการใดนะฮะ ก็
เป็นสาม
เป็นของสามคนนี้เนาะนะฮะ เราจะนะฮะรอติดตามนะ FC ได้รับของแล้วก็ feedback มานะฮะ
เฮ้ยผ่านงานมาเป็นสิบสิบปีไม่มีการพลาดเว้ย
ผ่านงานเป็นสิบสิบปีไม่มีการพลาดนะคะ มีเสียงมา
มีเสียงลอยมาเหรอ
มีเสียงตามสายมาว่าไม่มีการพลาด
เออก็น้อยบอก ก็แค่กลับ
เราก็จะเตรียมไปส่งกันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ FC ท่านใดที่สั่งก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ
นี่นะฮะรับมาแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะไปฝากญาติญาติๆที่สุรินทร์นะฮะ
ของใครนั่นนี่
ไม่รู้
ป้ากล่องแก้ว ตอนกลับบ้านที่สุรินทร์ก็จะไปฝากญาติญาติ
ของป้ากองแก้ว
อันนี้ก็คือเพื่อนมอบให้นานแล้ว แต่ตั้งแต่ล็อตแรก
ๆเราแรกของหมด
ของหมดพี่เสือก็เลยยังไม่เอา
อ๋อ เพิ่งได้เอา
คือตอนแรกก็แอดมินมิวจัดไว้แล้ว
เดี๋ยวก็จะไปเก็บไว้ที่บ้านตัว
แต่ก็ยืม
ก็หมดเนาะ
เองอะขวดหนึ่งนะเพราะที่บ้านก็นะไม่ค่อยกินปลาร้าเท่าไหร่นะที่เหลืออีกสิบเอ็ดขวดไปแจกญาติอีกสิบเอ็ดหลัง
เออ ทั้งหมดสิบสองขวด
อ่า
อ่า
ยังไม่ทราบรายชื่อเนาะ
ค่ะ ยังไม่ทราบรายชื่อว่าท่านใดให้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้มา
อืมแล้วก็มีของแม่ดา
ค่ะ อันนี้ก็ไว้ให้ลูกรับประทานค่ะ
หาหยัง
นี่บอกว่าน้องเฟิร์นตามกินทุกวัน
มันน้ำมันมีอะไร
ตำให้น้องฟางกินฮะ
ทำเสียงเหมือนบูมสิ ทำเสียงเหมือนบูมสิ
ฮะ
ทุกวันน่ะ
คือน้องเฟิร์นอะกินน้ำปลาร้าทุกวันค่ะ FC ตอนนี้เหลืออยู่ สีแดงสี่ขวด พอดีได้ไปเพิ่มอีกก็คงจะดีใจแล้วตอนนี้
โอ้หลาย ๆ เดือนละ
อืม
สิบสองขวบ
ตอนแรกนึกว่าจะกินถึงปีหน้าพูดแล้ว
อืม
แอนแอนคุณต้ม
ทีนี้ คุณต้อม
เออ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีชื่อพี่ต้อมนะฮะอ่าไปรับไปรับกับย่าป้าที่ไอ้ย่าชี้เลย
ขอบพระคุณคุณต้อมนะคะคุณต้อมนะคะขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ FC นะลุงลุงป้าปลาร้านัวเนาะฝากด้วยนะคะ
อืม
นะแพ็คหนึ่งก็หกขวดนะคะ อ่าโหลหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ ถ้าท่านใดซื้อหนึ่งขวดไม่คุ้มค่ะ ต้องซื้อหกขวดค่ะนะสามารถสลักสีได้ สีแดงใส่ตามสีส้มใส่ยำใส่แกงนะคะ แต่ว่าปุ๊บอกว่าสีส้มนัวอร่อย ลองเอาไปชิมดู
นัวนอน
ท่านใดที่สั่งซื้อแล้วนะคะ ถึงแล้วก็อย่าลืมรีวิวส่งมาให้ทาง YouTube ทุกช่องเพื่อเป็นการโปรโมทให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะลง short story ให้
ไม่ได้นั่งข้างย่าไอ้
ตำ
ทุก
ข้างแอนเลย
ทุกวัน
คนนะคะ
เดี๋ยวค่อยจะไปนั่งตรงโน้น
ปุ๊ตำทุกวันบอก
นี่นะคะ อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพร้อม
อ่ะ
เอา
กันสามช่อง
เออมามาเสือมา
ของของของเสือของเสือนะของเสือ
อืม
เคชาแนล
แม่แล้ว
ไป
อืม
เจ้าสามคน
อืม อืม
อืมเอา
เสือมีคอลลาเจนด้วย
อืม
อ่าเขามีคอลลาเจนด้วย
อืม
อ่ะ
มา
อืมเอา
สุดดีใจขอบคุณพี่ต้อมค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณต้อมนะคะ น้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวติดครัวไว้อย่าให้ขาดนะคะ
ทำตามโตทุกกล้อง
ขอบคุณมากนะคะ
ตามตาโต
เลยต้องทำทำใส่ทุกกล้องเลยนะ
โอ้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เสือกินปลาร้าไม่เป็นบอก
เขาไป ไปฝากญาติที่สุรินทร์
เสือกินปลาร้าไม่เป็น
พี่
ตามทุก
ไป
กินตำ
วัน
ฝากญาติ
ถั่ว
ก็จะเอา
สุรินทร์
แต่กินตามกับปูทุกวัน
อันนี้ก็จะส่งไปให้น้องกินด้วยนะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
แบ่งไว้ทำกับข้าวไปวัดด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไปให้ลูกด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกกินตำมะละกอทุกวันนะคะ ลูกลูกหลานหลานเยอะตุ้มโฮมยามเที่ยงเดี๋ยวว่าตอนไหนก็จะกินแต่ตำหมัก
อ๋อ
ลูกเฟิร์นกินแต่มะมะละกอทุกวันค่ะ
ฮุง
ทุกวันไปจนถึงแปดนาที
มีอยู่สามช่องที่กินปลาร้าเป็น
ย่า ย่า ของค่อยกดไหมย่า
ส่วนพี่เสือก็จะกินคอลลาเจน
ย่าดูสิของค่อยมันกดอยู่ไหม
ทุ กวันเลยโอ้ยมันมีเจ็ด
วัน
เ
ซอง
ของป้าแถวบ้านยัง
เดี๋ยว
ออ
ขอ
ซื้อกินเองสามกล่อง
ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะนี่
ค่าคอมก็เอา
เดี๋ยว
คุณต้อมอันนี้เหรอ
เอง
อ่ะ
NK Channel
คุณต้อมแล้วของของเสือของใคร
ขอบคุณนะคะ NK Channel นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือยังไม่ได้บอกของใคร
อันเนี้ยอันเนี้ยของคุณ NK Channel มีของพี่เสือมีของปุ๊แล้วก็มีของแม่ดา
เออ เออ แล้วแล้วแล้วของใครอีก
อ่า ส่วนน้ำปลาร้าในกองแก้วคุณกองแก้ว
อ๋อป้ากองแก้วนะคะจ้ะเพราะว่าวันก่อนป้ากองแก้วก็สั่งสบู่ให้เราคนละหนึ่งก้อนเนาะ
อ่า คุณป้ากองแก้ว
อ๋อขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะสบู่ก็ได้เช่นกันนะคะ
แล้วแล้ววันนี้สวจะทำอะไรเนี่ยฮะสวเนี่ย
อ่ะ อ่ะ ยังไม่ต้องสงสัยว่าส่วนที่เหลือได้ไหมนะ
ได้หมดทุกคนได้หมดทุกคน
ได้หมดทุกคน
สว
สบู่ได้ทุกคนคนละหนึ่งก้อน
สวจะร้อยใบโพธิ์ใหม่นะ
เราจะร้อยใบโพค่ะ
ไม่ต้องร้อยอันเก่านี่แหละ
อันที่เหลือ
แต่แปะได้
ไม่แต่แปะแปะ
เปลี่ยนด้าน
เปลี่ยนด้านเฉยๆไม่ไม่ไม่ต้อง
อ่า
เป็นด้านเฉย
แก้เพราะแก้งานมันเยอะนะ
แจ้งข่าวด่วนล่าสุดนะฮะ มีการเปลี่ยนด้านการติดใบ
อืม
ข่าวด่วน
โพธิ์ใหม่
ร้อย
ล่าสุด
นะฮะ
ร้อยเหมือนเดิม
ๆวันนี้ป้าย
ร้อยเหมือน
แต่แปะ
เดี๋ยว
เรา
เดิม
ปุ๊ปุ๊ดู
จะแปะแปะ
แต่เวลาไป
สิแปะนาทียัง
แปะเราจะกลับข้าง
เปลี่ยนจาก
แปะยัง
ฝั่งหางแหลม
สิบเอ็ด ได้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขึ้นสูงที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นหงายขึ้นบนนะฮะคือแบบนี้นี่นี่นี่
ขอบคุณนะคะคุณต้อมขอให้คุณต้อมมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จน
นี่นะอันนี้คืออัปเดตมาจากป้าเนาะนะตอนนี้ป้าก็เดินทาง
ไม่เป็นไรเราก็โชว์ตรงนี้แหละ
นะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็
มาเยี่ยมลุงที่นครพนม
เราโชว์ตรงนี้แหละเราเราก็เราก็
ขอให้ สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่น
ทำงานด้วยแล้ว
เปลี่ยนจากหาง
ปรารถนานะคะ
ก็โชว์น้ำปลาร้าไปเลย
ลงเป็นหางขึ้นแบบนี้นะ FC เนาะนะฮะ
การงานอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรือง
เอาบินโดน
ไม่แน่ใจว่าป้าไปได้ไอเดียมาจากไหนนะฮะ
รวยรวยเฮงเฮงปังปังขอให้เงินไหลกองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายยิ่งให้ยิ่งได้
เออ
โอ้ยขาดใจ
โอ
สา
พอดีเลย
้ย ดอกคอสมอสเราเนี่ยทำไมมันล้มมันข้าวเลยเนี่ยฮะ
เอ้ยเมื่อกี้ไปดูแล้วน้ำมันไม่ไหล มันปั๊มปั๊มไม่ดังใช่ปะ
มันน้ำไงน้ำลดแล้วมันก็
ที่ไหน
ไม่เปิดน้ำ
งอขึ้น
ทำไมมันล้มมันข้าวเลยเนี่ยเออจันเพลงจัน
ไปผู้เอ้ย
ไงค
เพลง
ภาร
ะ
คอสมอสเนี่ย
กิจไปส่งของ
อ๋อมันโดนน้ำ
เหรอ
อืม
มันโดนน้ำโดน
สวก็คึกคักกันใหญ่เลยนะคะโอเคนะคะ
เอออะไรนะมันอะไรนะ
เราก็จะเดินทางไปส่งของนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเราเอาฝุ่นมาใส่มันก็เลยโดนฝุ่น
ก็ FC ท่านใดยังไม่ได้สั่งซื้อหรือหมดแล้วนะคะ สามารถสั่งซ้ำได้
นะคะ
เราจะลืมนะครับ
เลยนะคะ
ฝาส้ม
สวัสดีค่ะ
ใส่แก งนะ ฝาส้มใส่แกงวิธีจำ.